เดี๋ยวขากลับออกมาเราค่อยมาเล่นช็อตกับฟลินสโตน <laughs> ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ย่านะ เวลาเดินไปในที่อย่างนี้ เราจะจะเงียบๆนิดนึง เพราะว่า วันนี้วันอาทิตย์เด็กนักเรียนก็ ถ้าเป็นเขตของโรงเรียนรัฐบาลก็ยัง ยังเรียนอยู่แหละนะ สอบประมาณกลางเดือนมีนา เด็กเอกชนตอนนี้เริ่มปิดกันแล้วค่ะ หลานสาวย่าก็เริ่มปิดแล้ว วันนี้เขาไปบ้านยายสบายย่าละ <laughs> มาเที่ยวให้มันแบบ ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาเยอะ เนี่ย เป็นบ้านแบบสมัยใหม่ก็มีนะคะ ตึกใหม่ๆ นี่ก็เป็นบ้านเก่าๆ นี่บ้านเก่าๆ แต่ว่าจะทรุดโทรมแล้วล่ะเนาะ ทรุดโทรมไปนิดนึง ไปไปไป ไปไปไป รถก็ยังวิ่งเข้าออกนะ น่าจะทำเป็นรถทางเดียวหรือเปล่า เออ ถ้าหน้าวัด หน้าวัดก็จะมีซอยอีกซอยหนึ่งคู่ขนานกันไป นะ วันก่อนก็แวะไปดูละ อันนี้น่าจะเก่าละโทรมละ พังละ พังละ <coughs> ก็ ก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานมาทำให้ เอ่อ คนเข้ามาเยี่ยมชมได้นะ ก็มีบรรยากาศดีๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไป ไปกันค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ นี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายระวังจักรยาน ระวังจักรยาน ระวังมอเตอร์ไซค์ อืม เดี๋ยวก็นู่นนะ ตรงนู้นก็จะมีตลาดนะ ฝั่งนู้นจะมีตลาด ไปทางนี้ดีกว่าเนี่ย เนี่ย ก็เป็นชุมชนเก่าเก่าเก่ามากจริงๆนะ เพราะสังเกตว่าฝั่งธนบุรีริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะทำซุ้มแบบเนี้ย เนี่ย บูรณะเมื่อสองห้าสามเก้า อาร์ บี ดับเบิล เอ็ม ซี โอ อาร์ บี เอ็ม ซี โอ เอ็มโก้ นะ ก็จะเป็นมุมนี้ วันก่อนหน่วยงานราชการเขาก็เข้ามาจัดกิจกรรม นะ เข้าไปดูเยี่ยมชม ติดต่อเยี่ยมชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปิดกี่โมงคะวันอาทิตย์ หกโมงเย็น เออ อ่า อยู่ตรงนี้ดีกว่า นี่ ทำการ เวลาทำการ หกโมงเช้า ถึงหกโมงเย็น ตัวมิวเซียม เปิดแปดโมงครึ่ง ปิดสี่โมงครึ่ง นี่เข้ามาก็จะเจอต้นไทรสวยๆแบบนี้นะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยดีนะ กำแพงเก่าๆสวยๆค่ะ สวยๆสวยๆ เนี่ยเขามีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยนะ แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่มี โอ้ขออนุญาตถอดหมวกเนาะ เดินไปเราไปดู อืมดูต้นไทรสวยๆ สดชื่นไหม สดชื่นเลยอ่ะ เออ คนชอบเดินเนี่ยสบายเลย เดินมาเหนื่อยๆนะ อืม อ้าวเขามีกิจกรรมนี่ มีของขาย หรือเปล่าไม่รู้นะ อืม เข้าปฏิบัติ ดูต้นไม้กัน อืม พรุ่งนี้จะเข้าไปสุดนู้นอีก กิจกรรมนู่นนี่นั่นนะ เราไปไหว้สมเด็จย่ากันก่อน นะคะ ไป อ๋อเขามีเวิร์กช็อปทำอาหารน่าจะทำอาหาร อู้กลิ่นหอมมาเลยอ่ะ ผู้รับการอบรมเวลาเป็นของมีค่าอ๋ออาหารว่าง <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นพระองค์ไหม เห็นรูปปั้นไหม อืมทำไมในกล้องเรามองไม่เห็นเพราะว่ามันมืด ไปดูใกล้ๆกันนะเดี๋ยวย่าจะไฮไลท์ให้ นะคะต้นไม้สวยๆอุ้ยดอกหน้าวัวต้นใหญ่ๆราชานุสาวรีย์เอ้ยนี่นี่นี่ต้องอย่างนี้ ราชานุสาวรีย์สมเด็จย่า ต้องใกล้กว่านี้อีกนิดใช่ไหม <laughs> สวยๆนะสวยๆนะ เข้ามาแล้วใจสงบดีนะเงียบเย็นสบาย อึบอึบอุ้ยกอนี้สวยมากนี่กอนี้สวยมากเลย แวบอย่างนี้ดีกว่านี่ ใครจำสมเด็จย่าได้บ้างนี่ไง อี ติ้งติ้ง อ่า โอเค เราก็จะย้อนไฮไลท์ให้สักห้านาทีนะ สวยๆค่ะอยู่